สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ ISUZU MU-X คันนี้มาติดเป็นฟิล์ม ASWF นะครับ ซึ่งมีฐานการผลิตนะครับ อยู่ที่ลาสเวกัสประเทศอเมริกานั่นเอง มั่นใจได้แน่นอนครับ สามารถเช็คได้โรงงานชื่อเอริสันนะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ จะเป็นตัวท็อปที่สุดเลย Excel IRP 15 หรือเทียบเท่ากับ 60% จะสังเกตได้ว่าเรามองเห็นข้างในไม่ได้เลยเนี่ยครับให้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก ส่วนเรื่องการความร้อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ T-cert มากกว่า 60% เดี๋ยวเราลองไปดูบานข้างกันบ้างครับว่าลูกค้าเลือกใช้อะไร พอเป็นรถขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ บานข้างคู่หน้าลูกค้าใช้เป็น 60% คู่หลังใช้เป็น 80% นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายก็ใช้เป็น 80% เช่นกัน ทำไมต้องติดแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง พอคู่หน้านะครับที่มีความใส แล้วคู่ต่อไปนะครับ จะเน้นกันความร้อน คนขับนะครับจะได้ขับสบายขึ้นนั่นเอง แบบนี้นะครับ แต่เวลาอยู่บนที่ที่มีแสงนะครับ 80 กับ 60% นะครับ สีจะค่อนข้างกลืนกัน อันนี้คือข้อพิเศษหนึ่งของตัวของฟิล์ม ASWF นะครับ ตัวนี้ 80% เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในรถกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง 60% เมื่อกี้ โอเคขึ้นรถมาเลยครับ 60% ตัวนี้นะครับ ผมมองว่าสามารถขับได้ตอนกลางคืนได้เลย ถ้าไม่มั่นใจลองไปดูคลิปตอนท้ายคลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ว่าสามารถดูได้ตอนกลางคืนเป็นยังไงนะครับ ผมถ่ายให้ดูแล้วสำหรับ ASWF ตัวนี้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีเขาก็คือใช้ไทเทเนียมไนไตรเทคโนโลยีนะครับ ในการผลิตมันก็คือกันความร้อนดีกว่านะครับ แล้วก็มองออกได้ดีกว่านะครับ ไม่เกิด low angle head นะครับ แล้วก็อายุการใช้งานนานครับ แม้จะเป็น 80% ก็จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะใสกว่าฟิล์มปกติมาก อาจจะไม่ได้ใสแบบใส 100% เหมือนแบบไม่ติดฟิล์มเลย แต่ว่าอาจจะใสอย่างเช่นเราติด 80% เราจะรู้สึกเหมือน 60% ของฟิล์มอื่นนะครับ ภายใน อย่างเราติด 60% อาจจะรู้สึกเหมือน 50% นะครับ อย่างเราติด 50% ก็จะรู้สึกเหมือน 40% นั่นเอง ตัวนี้นะครับรับประกันนานถึง 8 ปี ส่วนถ้าตัวเนี้ยที่ต่างประเทศครับเขารับ Lifetime Warranty คือรับประกันตลอดชีวิตก็คือคุณภาพของฟิล์มเนี่ยเท่ากัน กันความร้อนเท่ากันนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยคือถ้าเขารับประกัน Lifetime Warranty แปลว่าอยู่ได้ยาวๆครับ เท่าที่เราจะอยู่ได้นะครับ เนี่ยผมมองว่า ให้ความเป็นส่วนตัวมาก แล้วก็ให้ตัวของ การความร้อน T-cert อยู่ที่ประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าเจ๋งมาก T-cert นะครับ ขอย้ำไว้ว่าเราดู ว่าเขาวัดจากแลบไหน ถ้าแลบในอเมริกาโอเคมาก แต่ถ้าเป็น มันไม่มี T-cert หรือแลบเราตรวจวัดไม่ได้ว่าเขาวัดมาจากไหน อันนั้นต้องคิดแหละนะครับ ตัวเนี้ย 60% ก็ถือว่าโคตรเยอะ เยอะสุดตอนนี้คือ 74% เป็น VK10 ของ V คูณนะครับ ซึ่ง ตัวนั้นก็จะสุดๆไปเลย นี่ครับ ผมมองว่า 60% ขับตอนกลางวันก็ได้กลางคืนก็ดีนะครับ อันนี้ช่วงเวลาประมาณสัก บ่ายหนึ่งบ่ายสองประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ ถ้า ผมมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็แนะนำกันมาได้ นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ